สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ เขตนะครับอำเภอหนองม่วงไข่นะครับที่ ตำบลทุ่งแคว้วนะครับอำเภอหนองม่วงไข่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ค่ายเสรีไทยแพะเปียงนะครับ มาดูประวัติกันก่อนเขาบอกว่าค่ายนี้นะครับใช้เป็นพื้นที่ฝึกอาวุธของกองกำลังกำลังเสรีไทยนะเขาบอกว่าโดยมีนายทองกันทาธรรมนะครับ เป็นหัวหน้า เพื่อปฏิบัติการต่อต้านและยึดครองของกองทัพญี่ปุ่นทางภาคเหนือนะครับ แพะเปียงเป็นพื้นที่ใช้ในการรับอาวุธและเวชภัณฑ์ต่างๆให้เสรีไทย จากเครื่องบินของฝ่ายอเมริกันนะครับ เสรีไทยเป็นกองกำลังส่วนปฏิบัติการต่อต้านสำคัญของขบวนการเสรีไทยใหญ่ที่นำเครื่องบินอเมริกันมาทิ้งระเบิด ทำลายจุดที่ตั้งและเส้นทางการเดินทัพของกองกำลังญี่ปุ่นนะครับอันนี้ก็ ช่วยนะครับประเทศไทยในการต่อสู้กับทหารญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเข้ามาในประเทศไทยในช่วงเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองนะครับเนาะก็จะมีส่วนที่ไม่เห็นด้วยนะครับกับรัฐบาลที่ได้ประกาศนะครับอยู่ฝ่ายกับญี่ปุ่นก็มีขบวนการที่เกิดขึ้นก็คือขบวนการเสรีไทยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งของค่ายนะครับของขบวนการเสรีไทยนะครับ ซึ่งมีหน้าที่ในการช่วยเหลือนะครับ เป็นสายลับ ให้กับทหารอเมริกันเนาะในการ ต่อสู้ กับ กองกำลังญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งณขณะนั้นได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับ เพื่อที่จะผ่านเส้นทางในประเทศไทยเนี่ยไปที่ ประเทศพม่าเนาะไป ต่อสู้กับ ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินนะครับ ซึ่งเขาเอามาไว้ณบริเวณตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สถานที่ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองลำนะครับ นี่ก็จะเป็นท่านผู้นำ นะครับมีอยู่ทั้งหมด สี่ท่านนะครับ ที่เป็นรูปปั้นตรงนี้นะครับ ก็จะมีประวัติ เนาะอยู่ที่ป้ายด้านล่างนะครับ ก็จะมีท่าน ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องบินอีกหนึ่งลำ นี่นะครับ ที่เขาถ่ายไว้ ก็จะรกนิดนึงนะครับ เนื่องจากไม่ค่อยได้ถางหญ้า ใครที่เดินทางนะครับ ผ่านมาเส้นทางนี้เนาะ เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางของตำบลเวียงต้า กับ อา อำเภอหนองม่วงไข่นะครับ ก็จะมีท่าน สำคัญต่างๆนี่อันนี้คือประวัติ นะครับวันนี้ก็คือพ่อเป็งจันทรางกูลนะครับ อ่าก็มีความเกี่ยวข้องนะครับ สามารถไปดูประวัติศึกษาประวัติได้ ท่านนี้ก็คือพลทหารชมศรีตื้อนะครับนี่ท่านพลทหารชมศรีตื้อนะครับ อ่าต่อมามาดูประวัตินะครับ อีกท่านหนึ่ง ท่านนี้ก็ ถือได้ว่าเป็นบุคคลสำคัญนะครับ ก็จะมีประวัติ ให้นักท่องเที่ยวนะครับที่ได้มานะครับ เยี่ยมชม อ่าผู้ นะครับนายชโรโรสุวรรณนะครับชโรดโรสุวรรณ ก็จะมีประวัติเนาะนะครับ นี่นี่คือค่ายสำคัญนะครับของ จังหวัดแพร่นะครับ ซึ่งสามารถใช้เป็นแหล่งศึกษาประวัติศาสตร์และก็แหล่งท่องเที่ยวได้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม